เยี่ย หัวร้อนไอ้เหี้ย
Holy shit.
กูพักจะกดแรงแล้วมาสะบดคำกลอนเพราะว่าไม่มีใครกดแทงคารี่อย่างกูต้องจำยอมไงแค่เห็นทีมกูเลือกตัวอนาคตช่างรินรอนกูอยากจะเล่นไวโอเลตแต่ก็สะกดไม่ทันยอนดูทีมกู carry สามกับ mage สอง skill ปากปลาไปเกรดสี่แต่ฝีมือแม่งอยู่เกรดสองมึงออกแต่เศษของตั้งแต่เริ่มยันบ้านแต่เก็บตังค์ไม่ยอมซื้อมึงกลัวจนหรือไม่มีตังค์ซื้อข้าวแดกยิ่งห้าวแจกมึงเป็นตัวแทงไม่ใช่อมตะกูกดมาเจอมึงถ้าไม่ใช่ดวงคงเป็นเวรกรรมละวะแต่เอาน่ะอย่างน้อยทีมกูก็ยังไม่หมดไฟกูหมายถึง skill ปากพอแม่งเล่นไปสะบดไปแล้วก็เป็นศพไงเพราะว่ามึงพูดมากกว่าเล่นเกมพอทีมกำลังแพ้มึงบอกน้องเล่นมึงไม่ได้เล่นเองและเช่นเทนนอนเข้ามาออยสัตว์มึงดันเล่นพอบวกเสร็จมึงพึ่งมาอยากจะบอกว่ามึงมาไม่ทันเทน เย่มึงมาไม่ทันเทน เย่มึงมาไม่ทันเทน เย่ อ่า ไอ้เหี้ยเอ้ย